สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีมังกรและลัคนามังกร สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับคณะการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ID มันทำค่าครูได้ครับ ขอประกาศโปรโมชั่นรอบแรกนะครับในเดือนเมษายน 2516 นี้ ตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 10 นะครับ ซึ่งจะวันที่ 5 กับวันที่ 6 เนี่ยเป็น 2 วัน เท่านั้นนะครับ จะได้ลดราคาค่าครู 2 ต่อ ไม่ใช่ 2 เท่านะครับ 2 ต่อนะ แล้วก็วันที่ 7 8 9 10 เนี่ยอีก 4 วันจะลดราคาได้เท่ากับราคาปกติที่เคยผ่านมานะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าได้กำไรทั้ง 2 แบบนั่นแหละ แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนนะครับ ถ้ามาเร็วก็ได้ไวนะครับ ได้ราคาถูกกว่า แต่ถ้าได้ ถ้าพร้อมที่วันที่ 7 8 9 10 ก็ไม่เป็นไรก็ยังลดราคาครูให้อยู่ แต่ว่าก็จะได้ราคาเท่ากับที่ผ่านๆมานะครับ ประมาณนี้โอเค เดือนนี้เป็นเดือนแห่ง ปีใหม่ไทยเนาะดังนั้นผมก็จะลดให้ 2 วันนะครับ โอเค ประมาณนี้ ทีนี้ก็รีบแอดไลน์ไปทำ แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะได้ราคาพิเศษเนาะพื้นวาสนากำเนิดสิ่งที่คุณมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยและไม่แน่นอนในดวงชะตา คำว่าสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยและไม่แน่นอนเนี่ยนะครับ มันหมายถึงว่าสิ่งที่เราอ่ะจะต้องใช้ความพยายามนะครับโอเค จุดกำเนิดของเราตะดุอยู่ที่ราศีมังกรทางขวามือใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่ตัวตนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยและไม่แน่นอน แต่ราศีที่ไม่แน่นอนและมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยคือเพื่อน หมายความว่าคุณเนี่ยเพื่อนสังคม พี่น้อง จะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยคำว่าเปลี่ยนแปลงบ่อยหมายความว่า คุณอาจจะต้องแบบ อยู่ถิ่นนี้มันไม่โอเค ก็ต้องย้ายถิ่นฐานใหม่นะครับ หรือ เพื่อนมีหลายคน จำไว้นะครับ เพื่อนมีหลายคน แต่มันอยู่ไม่ทน เพราะมันมาเจ้าเรือนกับวินาศก็หมายถึงว่า ศาสตร์ชาวินาศเนี่ยหมายถึงคบเพื่อนต่างถิ่นคบเพื่อนแดนไกลคบเพื่อนที่อยู่ในอินเทอร์เน็ต แล้วจะทนจะนานพวกนี้แต่ถ้าเป็นคบเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆละแวกตัวเองเนี่ยมักจะไปไม่รอด คือพูดง่ายๆว่ามันภาษาชาวินาศก็หมายถึงว่าเลิกคบกันง่ายนะครับ คนราศีมังกรเนี่ยเป็นคนที่สันโดษอยู่กับ ตัวเองนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อนก็จะน้อยไปด้วย แล้วราศีมีนก็จะได้เพื่อนเป็นราศีพฤษภ ก็จะคล้ายๆกันหมดเลย ผมเกิดราศีพฤษภดังนั้นเนี่ยอยู่ติดบ้าน ก็คือบ้านเป็นวิมานของเราอะพูดง่ายนะครับ ตัวคุณเนี่ยก็เหมือนกันเนี่ยมันเป็น3ราศีที่กระโดดข้ามเนี่ยนะครับ ก็หมายความว่ามันก็คือพูดง่ายว่ามันแปลกตรงที่ว่าราศีจักรจะบอกว่า เพื่อนของเราอะของทุกราศีเลยนะ จะเหมือนกับเรานิสัยนะนะครับ คือเป็นคนที่แบบว่า อยู่ติดบ้านรักสันโดษอยู่กับตัวเองซะส่วนใหญ่กันนะครับ ประมาณนี้โอเคนะ จบนะครับ ความคิดมักจะวนเวียนกับตัวเองนะครับ เป็นคนคิดมากคิดเยอะนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ สาชาจบแล้วนะครับสังคมการติดต่อการสื่อสารเนี่ยมักจะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยและไม่แน่นอนดังนั้นเนี่ยเตรียมตัวแผน2เพราะคุณเป็นคนคิดเก่งอยู่แล้ว เป็นคนคิดมากนะครับคิดเยอะคิดมากก็ดีกันไต่ตองรอบคอบถูกไหมครับมันก็ดี เอกสารต่างๆจะได้ดีนะครับ ต่อไปนะครับเป็นราศีปลายธาตุก็คืออริ อริเป็นราศีมิถุนแปลว่าปาก มันหมายถึงลมปากนะครับราศีมิถุนแปลว่าลมปากหมายถึงราศีปลายธาตุที่เป็นลมนะครับดังนั้นจึงหมายถึงลมปากคำพูดการสื่อสารการเจรจามักเป็นอริแปลว่าคุณต้องระวังเรื่องเอกสารสัญญาดูดีๆก่อนจะเซ็นก็อื่นเขาเซ็นมั่วๆก็ผ่านแต่ตัวคุณเนี่ยเซ็นมั่วไม่ได้ครับต้องดูดีๆแล้วมีปัญหาเรื่องของคำพูดแปลว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มักจะพูดจารุนแรงหมายถึงเป็นคนไม่ค่อยพูดแต่พอเวลาพูดออกมาโอ้โหวงแตกคำว่าวงแตกเพราะอะไรเพราะเหมือนกับขว้างทุเรียนออกมาเนี่ยคือคำปากเนี่ยมันร้อนแรงมากเลยนะครับคำพูดของเรามันร้อนแรงดังนั้นเนี่ยมันจะไปเชือดเฉือนคนอื่นเขาเนี่ยจะเกิดภัยได้จากปัญหา จากปากของตัวเองนะครับแต่อันนี้มันแปลว่าการคิดแล้วทำแต่นี่หมายถึงปากนะครับดังนั้นเนี่ยพูดให้น้อยครับคนมังกรเนี่ย พูดให้น้อยจะดีกว่าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีเรื่องแล้วเอกสารก็จะมีเรื่องด้วยนะครับต้องระมัดระวังดูดีๆต่อไปสุภาพเป็นผู้ใหญ่ผู้ช่วยเหลือผู้อุปถัมภ์หมายถึงต่างถิ่นแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศและยังหมายถึงความสุขความเจริญและยังหมายถึง สิ่งที่มันหมายถึงอนาคต นะครับคือสุภาพเป็นอะไรที่ทุกคนอยากได้มาก การงานแปลว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การเงินหมายถึงการได้แบบการกู้ยืมการแบบอะไรเครดิตดีอะไรแบบนี้ครับแต่ถ้าเป็น เรื่องของความรักแปลว่าตำแหน่ง ที่หมายถึงการจดทะเบียนและแต่งงานนะครับมันเป็นความรักก็หมายถึงสุภาพเนี่ยมันหมายถึงการครองเรือนที่ดีนะครับถ้าคุณไม่ได้จดทะเบียนครองรักไม่ดีหรอกครับเพราะอะไรครับ สมมติว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอ สามีไปมีกิ๊กมีกักมีบ้านที่สองเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ผมเคยปรึกษาดูดวงส่วนตัวหลายคนมีบ้านที่สองแล้วตัวเองก็โวยวายแต่สุดท้ายถามว่า ถ้าคุณจะชนะคุณจะกำราบเขาได้อย่างผู้ชายเนี่ยถามว่าคุณมีใบทะเบียนไหมตอบว่าไม่มีกันทั้งนั้นเลย แปลว่าคุณมาแบบลอยๆคุณก็ได้แบบลอยๆ จำไว้ครับว่า คือความซับซ้อนความสัมพันธ์ของมนุษย์สมัยนี้มันซับซ้อนบางคนเนี่ย เบื่อคู่ก็ไปกิ๊กกับคนอื่น แล้วพอชอบคนอื่น แล้วเขาก็มีแฟนอยู่แล้วแล้วก็ไม่มีใบทะเบียนแล้วสุดท้ายจะไปช่วยอะไรเขาได้แล้วจะช่วยอะไรตัวเองได้ก็คือมัน เขาเรียกว่ามันแพ้ตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับบอกเลยนะสำหรับคุณผู้หญิงเอ๋ยนะครับถ้าใครยังประเภทนี้อยู่ยังเป็นประเภทนี้อยู่แล้วคุณยังอยากจะได้ผู้ชายเป็นของตัวเองเนี่ย บอกไว้ก่อนนะครับ จดทะเบียนให้ได้ถ้าจดทะเบียนไม่ได้คุณไม่มีอะไรสิทธิ์ไปต่อรองกับเขาเลย เพราะว่ามันคือเขาเรียกว่าทางกฎหมายและพฤตินัยทุกอย่างอ่ะมันอยู่ที่หลักฐาน มันไม่ได้อยู่ที่พยานครับ ถ้าหลักฐานคุณไม่มีใบแต่งงานก็จบไงเพราะคุณไม่ใช่เจ้าของเขาเข้าใจหรือยัง คนที่จดทะเบียนต่างหากที่เป็นเจ้าของเขาดังนั้นเนี่ยเวลาไปขึ้นศาลกันเนี่ยคุณฟ้องยังไงก็ไม่ชนะบอกเลยและในดวงชะตาดีไม่ดีดาวพุธเสียด้วยนะครับเพราะว่าดาวพุธหมายถึงการว่าการพูดการเจรจาการสื่อสารหรือหมายถึงเอกสารด้วยคุณไม่มีทั้งนั้นน่ะแล้วคุณจะไปหวังอะไรกับที่คุณจะชนะแล้วคุณจะได้ผู้ชายคนนั้นมาไม่มีทางครับบอกเลยผู้ชายก็เช่นเดียวกันนะ ตอนนี้ผมพูดตัวอย่างเป็นผู้หญิงนะเพราะว่ามันได้รับการดูดวงส่วนตัวเยอะครับในเรื่องของผู้หญิงนะครับแต่ผู้ชายเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องแค่ว่า คือผู้ชายถูกผู้หญิงทรยศก็มีนะแต่น้อยครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงมากกว่าที่โดนผู้ชายทรยศเนาะดังนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าใจตรงจุดนี้แล้วคุณก็ต้องฟังดีๆไว้ด้วยว่า ถ้าไม่มีพยานและหลักฐานเนี่ยบางคนมีแต่พยานครับหลักฐานจะสำคัญกว่าพยานเพราะว่าหลักฐานมันพูดไม่ได้แต่พยานมันพูดได้เข้าใจไหมครับพอพูดได้มันหมายถึงว่าติดสินบนพยานก็เปลี่ยนนะครับสุดท้ายเราก็แพ้อยู่ดีเห็นหรือยังดังนั้นอย่าไปดูดาวพุธครับดาวพุธดีไม่ดีนะครับดาวพุธดีแปลว่าว่าความแล้วชนะแต่ดาวพุธไม่ดีแปลว่าว่าความแล้วแพ้ครับ ตัดสินกันที่ดาวพุธเลยนะครับในดวงชะตาเนี่ยนะครับโอเคต่อไปอันนี้บอกเคล็ดเลยนะคนอื่นเขาไม่พูดแบบนี้นะครับ มรณะ สุภะกัมมะลาภะต่อไปวินาศนะครับวินาศเป็นราศีสุดท้ายนะครับที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยและไม่แน่นอนวินาศแปลว่าอะไรครับแปลว่าสิ้นสุดและจุดจบนะครับจุดจบของมนุษย์หมายถึงความตายจุดจบของการงานหมายถึงการตกงานจุดจบของความรักหมายถึงเลิกลาหย่าร้าง เห็นหรือยังว่ามันแล้วแต่ว่าจะเป็นอะไรถูกไหมครับถ้าเป็นตัวตนหมายถึงความตายถ้าหมายถึงการงานหมายถึงการเลิก ตกงานนะครับเปลี่ยนงานอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เปลี่ยนงานนะตกงานหรือโดนไล่ออกอะไรประมาณนี้ครับเพราะมันหมายถึงการที่จบด้วยไม่ดีนะครับวินาศมันทำร้ายแล้วก็ ถ้าความรักก็คือเลิกลาหย่าร้างถูกไหมครับการเงินหมายถึงว่าเป็น หนี้สินยังน้อยไปนะครับมันหมายถึงถูกยึดทรัพย์ เงินหาย หมายถึงว่าเงินก้อนใหญ่อะหายเลยแล้วก็หรือแบบหมดไปกับไอ้ลูกล้างผลาญอย่างเงี้ยครับก็กลายเป็นว่ามันก็คือหมดอะวินาศคือสูญสิ้นสิ้นสุดนะครับสิ้นสุดจากสิ่งนั้นก็หมายถึงต้องเปลี่ยนแปลงนะครับดังนั้นวินาศจึงหมายถึงการเปลี่ยนแปลงด้วยโอ้บอกเลยนะอริก็เปลี่ยนแปลงมรณะก็เปลี่ยนแปลงวินาศก็เปลี่ยนแปลงมันหมายความว่าถ้าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ดีเปลี่ยนแปลงแล้วคุณจะไม่เจอปัญหาหรือเจอปัญหาอยู่เปลี่ยนแปลงแล้วจะดีขึ้น มรณะหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บก็เปลี่ยนพฤติกรรมโรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่มีอีก วินาศหมายถึงสิ้นสุดก็หมายอันนี้ไม่ได้เลยทุกอย่างต้องจบนะครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหมายถึงสิ่งที่มันเป็น กฎธรรมชาติแห่งความเป็นนิรันดร์หมายความว่าเกิดขึ้นยาวไปดำรงอยู่ก็สุดท้ายเป็นวินาศก็คือจบยังไงก็ต้องจบคนเราเกิดมาต้องตายถูกปะครับดังนั้นเนี่ยวินาศจึงหมายถึงว่าสัจธรรมอันเที่ยงแท้ที่หมายถึงจะต้องสิ้นสุดและจุดจบมาถึงในสักวันหนึ่งอะไรแบบนี้ครับเหมือนคนเรามีคู่ครับยังไงก็ต้องคือแทบจะแบบสมัยนี้นะครับไม่ใช่สมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ยยังรักกันได้อยู่จนเฒ่าจนแก่จนตายจากกันแต่สมัยนี้ไม่ใช่ครับอยู่ๆแป๊บเดียวก็เลิกแป๊บเดียวก็เลิกเออาก็เลิกนี่ครับเนี่ยมันไปไม่รอดเห็นไหมครับเนี่ยวินาศทำลายสิ้นสุดกันเยอะแยะมากมายเห็นหรือยังมันแล้วแต่ราศีนะครับว่าราศีวินาศเป็นอะไรนะครับแต่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยมันหมายถึงยาวนานอยู่นะกว่าจะเลิกแต่ถ้าเป็นดาวอาทิตย์ดาวจันทร์โอ้โห มันแป๊บเดียวมันก็เลิกแป๊บเดียวมันก็เลิกเลยนะประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยคนราศีมังกรเนี่ยก็ไม่ได้แย่ที่สุดแต่ว่า ราศีประธาตุเนี่ยมันเป็นราศีที่ไม่ค่อยดีแต่มันหมายถึงข้อดีด้วยคือเอาพูดง่ายนะทุกราศีมันมีข้อดีข้อเสียอย่างตัวคุณเนี่ยเป็นราศีต้นธาตุแปลว่าการ คือรีบเร่งอ่ะคือหมายถึงว่า อยากได้ต้องเอาให้ได้แล้วมันคือหมายถึงว่าค่อนข้างดื้อครับดื้อจะเอาให้ได้ก็ต้องเอาให้ได้อย่างเงี้ยมันก็หมายถึงว่ามีการผิดพลาดได้บ่อยนะครับแต่บางครั้งมันก็ได้ แต่ราศีปริธาตุมันแปลว่าการเปลี่ยนแปลงบ่อยจนแบบบางทีอ่ะเราจะต้องใช้เวลาครั้งที่2ถึงจะทำได้ ครั้งที่3ถึงครั้งที่4ที่5 6 7 8ไปเรื่อยๆ แต่ส่วนใหญ่จะต้อง2รอบทุกครั้งนะครับอย่างเช่น เราอยากจะจบกับแฟนมากเลยแต่มันจบไม่ได้รอบแรกก็จบไปแล้วแต่เขามางอคืนดีก็ยังไม่จบกลายเป็นว่า มันก็คือพูดง่ายๆยืดเยื้อนะครับ โรคภัยก็เจ็บ ไปรักษาก็คิดว่ามันจะหายแต่มันก็เป็นต่อมันก็ยังไม่หายก็ต้องไปหาหมอครั้งที่2อย่างนี้ครับ พูดง่ายว่า คนใดก็ตามใน12ราศีเนี่ยถ้ามี ไม่ใช่มรณะขออภัยนะครับหมายถึงอริแล้วกัน เจ็บป่วยนะครับก็ต้องใช้เวลา2ครั้งปัญหามาเยอะเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าเนี่ยอริเล็งวินาศเนี่ยส่วนมากเนี่ยมันเป็นแบบนี้ก็หมายความว่ามันมีเสีย2ดี2ดังนั้นเนี่ยราศีมังกรก็จะเจออริกับวินาศเนี่ยเป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยและต้องใช้เวลา2ครั้งด้วยหมายความว่าปัญหาจะแก้ได้ก็ต้องครั้งแรกยังแก้ไม่ได้ครั้งที่2ถึงจะแก้ได้นะครับวินาศก็เหมือนกันสิ่งที่มันสิ้นสุดมันครั้งแรกมันยังคาราคาซังอยู่และครั้งที่2ถึงจะจบได้จริงๆนะครับเข้าใจหรือยังหมายถึงคนราศีมังกรมักจะตายยากอะพูดง่ายพูดภาษาบ้านๆนะตายยากนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับครั้งแรกบาดเจ็บมายังไม่ตายนะ ก็มาชีวิตเหมือนปกติพอรอบ2เนี่ยระวังนะครับ จำไว้เลยนะครับว่าคนราศีมังกรเนี่ยตายยากแต่รอบ2เนี่ยระวังถ้าโดนอีกก็คือจบเลยนะครับ ประมาณนี้เหมือนกับตกน้ำตกน้ำครั้งที่1ไม่เป็นไรรอด สะบักสะบอมมาแต่ก็มีชีวิตได้ปกติแล้วสักพักหนึ่งตกครั้งที่2เต็มตัวเลยครับ บอกเลยนะเพราะจุดจบมันมี2ครั้งขึ้นไปแต่ไม่ใช่ว่า2ครั้งจะจบนะครับบางทีครั้งที่3ถึงครั้งที่4ก็ได้มันแล้วแต่ดวงดาวนะครับแต่ว่าอันนี้มันหมายถึงว่าบินาศมันมี2ครั้งนะครับเข้าใจได้อย่างประมาณนี้มีโอกาสได้อีกครั้งหนึ่งนะคนราศีมังกรเนี่ยข้อดีนะครับประมาณนี้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ